ส่วนอีกคนนึงซึ่งก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่ของกทมมาอย่างยาวนานในตอนที่อยู่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะจนกระทั่งออกมาจากพรรคเพื่อไทยมาตั้งพรรคใหม่นั่นก็คือพรรคไทยสร้างไทยตัวย่อคือทสท
ครับ
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หลายฝ่ายก็จับตามองว่าเอ๊ะเลือกตั้งผู้ว่ากทมในรอบนี้คุณหญิงจะปล่อยไปเหรอ
โอ้ไม่ได้นะ
อ๋อปล่อยไม่ได้เพราะว่าคุณหญิงเองเนี่ยก็คลุกคลีกับพื้นที่กทมมาตลอดเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ก็มีสัญญาณบางอย่างนะคะจากคุณหญิงสุดารัตน์นะคะพูดถึงเรื่องของการส่งผู้สมัครชิงลงเก้าอี้ผู้ว่ากทมเหมือนกันก็บอกว่าคือตอนนี้ยังไม่รู้ล่ะว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรแต่ถ้ามีความชัดเจนพรรคก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งส่วนที่พรรคไทยสร้างไทยถูกมองว่าสนับสนุนคุณชัชชาติในนามอิสระนั้นคุณหญิงปฏิเสธเลยแต่ไม่ได้พูดตรงๆแต่พูดว่าวันนี้หากจะสนับสนุนหรือทำอะไรต้องส่งในนามของพรรคไทยสร้างไทยเท่านั้นเพราะต้องตรงไปตรงมากับประชาชน
เออ ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าอันนี้เทนพูดเองคุณหญิงไม่ได้พูด
ครับ
ไม่ใช่ว่าพรรคไม่ส่งแต่ว่าในเบื้องหลังไปสนับสนุนอย่างเงี้ยมันไม่ตรงไปตรงมาหรือเปล่า
อ่าแอบส่งคะแนน
แอบส่งหรือเปล่าอันนี้ก็อันนี้อันนี้พูดเองนะคะแต่คุณหญิงก็พยายามจะสื่อสารว่าถ้าไทยสร้างไทยจะส่งก็ต้องส่งในนามของไทยสร้างไทยเปิดเผยตรงไปตรงมาไม่ใช่อีแอบ
<laughs> อ่าอ่า อืม
นะคะ แล้วก็รวมถึงคุณหญิงยังบอกด้วยว่าการส่งผู้สมัครลงผู้ว่ากทมสำหรับพรรคไทยสร้างไทยซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถือว่า ประชาธิปัตย์เองก็มีดรเอนะคะพลังประชารัฐกับกระแสข่าวของผู้ว่าหมูป่านักข่าวก็ถามว่าแล้วอย่างนี้ พรรคของคุณหญิงจะสู้ได้ไม่ได้ยังไงคุณหญิงก็บอกว่าขึ้นอยู่กับประชาชนค่ะเพราะว่าพรรคไทยสร้างไทยย้ำตลอดว่าเราแข่งกับตัวเองเพื่อพิสูจน์ตัวเองและคุณหญิงยังบอกด้วยว่านี่คือภารกิจครั้งสุดท้ายในชีวิตที่จะสร้างองค์กรให้ดีในชื่อไทยสร้างไทยทำตัวเป็นเสาเข็มหรือเป็นสะพานเชื่อมคนดีๆมีความรู้ความสามารถคนรุ่นใหม่และคนทุกรุ่นเข้ามาสร้างประเทศไทยให้ดีที่สุดนะคะก็อันนี้อาจจะยังไม่ใช่ท่าทีที่ชัดเจนว่าจะส่งไม่ส่งแต่ดูสัญญาณแล้วเนี่ยคุณหญิงไม่น่าพลาดในการส่งรอบนี้
ครับ เพราะว่าคือถ้าพลาดนี่เป็นเรื่องที่ต้องคิดกันเยอะเลยนะคุณนิตยา
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเนี่ยอย่างที่คุณบอกอะพื้นที่กทมเนี่ยเป็นฐานเสียงหลักของคุณหญิงสุดารัตน์เลยนะ
ค่ะ
จะกี่ยุคกี่สมัยจะไปอยู่พรรคไหนคุณหญิงสุดารัตน์ก็จะต้องรับหน้าเสือเป็นแม่ทัพกทม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพรรคไทยรักไทย พรรคอะไรต่างๆที่ติดติดมาเนี่ยแม้จะตอนนี้เองเนี่ยทีมงานของคุณหญิงสุดารัตน์เท่าที่ผมมีโอกาสขับรถนะไม่ได้ไปคุยขับรถไปตามตรงโน้นตรงนี้เขาเริ่มขึ้นป้าย
อืม
หมายว่าคนนี้จะลงเขตนั้นเขตนี้เนี่ยก็เริ่มประชาสัมพันธ์ตัวเองแล้วแล้วก็มีรูปคุณหญิงสุดารัตน์นะมีสโลแกนมีอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ อ๋อใช่เริ่มเห็นเริ่มเห็น
ปูพรมแล้วนะครับเราจะต้องสร้างประเทศไทยที่ดีกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าสมมุติว่าคุณหญิงสุดารัตน์ส่งตัวแทนในนามของไทยสร้างไทยขึ้นมาแน่นอนนะคะว่า คะแนนฐานคะแนนของพรรคไทยสร้างไทยกับเพื่อไทยเนี่ย มันต้องไปแย่งกันเองแน่
นะส่วนหนึ่งเนี่ยในกทมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคุณหญิงสุรรัตน์มีมีความนิยมอยู่มีบารมีอยู่ส่วนหนึ่งโดยเฉพาะเอาในโซนกรุงเทพตะวันออกนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
แถวบางกะปิสะพานสูงบึงกลุ่มอะไรเหล่านี้นะ
ค่ะ
อันนี้คนที่ถ้าสมมติไทยสร้างไทยส่งเนี่ยนะ คนที่จะแหมครั่นเนื้อครั่นตัวหรืออาจจะหนักใจก็คือคุณชัชชาติ
ใช่
เพราะฐานเดียวกัน
ใช่
เพราะเพื่อไทยไม่ส่ง
ค่ะ
เพื่อไทยไม่ส่งก็รู้รู้กันอยู่ว่าเพราะอะไรนะแต่ถ้าคุณหญิงสุรรัตน์
ค่ะ
ไม่ส่งด้วยเนี่ยคุณชัชชาติก็จะเบาหน่อย
ค่ะ
ถ้าส่งปุ๊บแบ่งคะแนนกัน
ใช่
นะ
ค่ะ
อ่า